เซนไฟเยอร์นะฮะก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเกราะกันกระสุนโดยใช้กระดาษดูนะฮะดูซิว่าผมจะทำยังไงนะครับโอเคพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยโอเคครับตอนนี้ผมก็เซตโต๊ะกับบล็อกคอนกรีตไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาอ่ากระดาษห้าร้อยแผ่นของเรานะครับมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะซึ่งมันจะเป็นเกราะกันกระสุนของเราได้นะครับอันดับแรกนะฮะผมจะลองยิงด้วยลูกซองก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันโอเคครับอันดับแรกนะฮะเดี๋ยวเราจะลองยิงด้วยลูกซองเป็น birdshot ก่อนนะครับในนี้ก็มีเจ็ดสิบเมตรนะฮะโอเคไปดูกัน ไปดูพร้อมกันเลยครับ ว้าว ไปดูใกล้ๆกันเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันจะทะลุไหมนะฮะไปดูกัน โอเคมาดูข้างหลังนะฮะผมรู้สึกว่าไม่มีอะไรออกมานะครับตรงนี้ ก็รู้สึกว่ามันมาถึงประมาณตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันก็หยุดนะฮะส่วนข้างหลังนี้ก็เป็นแค่แรงกระแทกนะครับไม่มีรอยกระสุนออกมาเลยนะฮะโอเคครับในรอบนี้นะฮะผมก็ได้เอากระดาษแพ็คใหม่นะครับไปเซตไว้ตรงนู้นแล้วนะฮะเดี๋ยวเราลองยิงด้วย buckshot ดูนะครับในนี้ก็มีเก้าเม็ดนะฮะโอเคยิงออกจากลูกซองนะครับเบเตอรี่ เอ็ม สี่ ไปดูกันมันจะเป็นยังไง ว้าวโอเคไปดูใกล้ๆกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะฮะนี่ครับยิงมาตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ข้างหลังก็ขยขยับเล็กน้อยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะรู้สึกว่าว้าว buckshot ทะลุครับกระดาษห้าร้อยแผ่นนะฮะนี้ นี่ครับเขียนว่าห้าร้อยแผ่นตรงนี้นะฮะทะลุเลยครับ ว้าวดูนี่สิ โอ้ตรงนี้น่าจะเป็นตะกั่วนะฮะ ว้าวยังอุ่นๆอยู่เลยนะครับ โอ้โหทะลุได้ยังไงเนี่ยโอเคครับในรอบนี้นะฮะแผ่นกระดาษธรรมดานะครับมันหยุดลูก buckshot ของลูกซองไม่ได้นะฮะในรอบนี้ผมก็เลยคิดว่าจะเสริมแผ่นเซรามิกเข้าไปนะครับเป็นแผ่นกระเบื้องเซรามิกนะฮะซึ่งแผ่นเซรามิกนี้นะครับก็ถูกใช้ในการทำชุดเกราะนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะเอาลองมาไว้ข้างหน้าแผ่นกระดาษดูนะครับเหมือนของชุดเกราะนะฮะเซรามิกก็อยู่ข้างหน้าแผ่นเหล็กเหมือนกันนะครับของชุดเกราะโอเคในรอบนี้เดี๋ยวเราจะมาวางประกบกันไว้แบบนี้เนาะ นะครับแล้วก็จะพันด้วยเทปผ้าเข้าไปนะฮะดูซิมันจะเป็นยังไงนะครับจะหยุดกระสุน buckshot ของลูกซองได้ไหมไปดูกันโอเคครับในรอบนี้นะฮะเราก็ใส่แผ่นกระเบื้องเซรามิกไว้ข้างหน้ากระดาษห้าร้อยแผ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองกลับไปยิงด้วย buckshot ดูนะฮะดูซิว่ามันจะทะลุไหมนะครับโอเคไปดูพร้อมกันเลยโอเคครับในรอบนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองยิง buckshot เข้าไปเหมือนเดิมนะครับรอบนี้เราเสริมกระเบื้องเซรามิกเข้าไปนะฮะดูซิมันจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลย ว้าวเศษกระเบื้องกระเด็นมาถูกผมด้วยเพราะฉะนั้นแว่นตาสำคัญมากนะฮะ โอเคครับในรอบนี้นะฮะผมก็ยิงเข้ามานะครับโดยเสริมแผ่นกระเบื้องเซรามิกเข้าไปนะฮะก็เป็น buckshot เก้าเม็ดเหมือนเดิมนะฮะโอเคมาลุ้นดูข้างหลังครับดูซิว่ามันจะทะลุไหมว้าวนี่ครับดูนี่สิครับเป็นแค่แรงกระแทกผลักอิฐไปเฉยๆนะฮะไม่ทะลุนะครับเวลาเสริมแผ่นกระเบื้องเซรามิกเข้าไปนะฮะแต่แรงกระแทกก็ยังมหาศาลเหมือนเดิมนะครับโอเคครับในรอบนี้นะฮะ buckshot ไม่ทะลุนะครับเดี๋ยวลองมาดู ลูกโดดกันนะฮะหรือลูก slug นั่นเองนะครับไปดูกันเลย แมปเข้าไปแล้วก็พร้อมยิงครับเราใช้เป้าอันเดิมนะฮะไปดูกัน โอ้ ดูไม่สวยเลย ครับว่าอย่างที่เห็นนะฮะกระดาษกระจายไปทุกที่เลยนะครับผมก็ได้ไปรวบรวมมานะฮะนี่ก็คือกระดาษของเรานะครับมาดูข้างหลังกันว่ามันจะทะลุไหมนะฮะอันนี้ยิง buckshot เข้าไปนะครับส่วนนี้ยิงเป็นลูก slug เข้ามาเลยนะฮะ โอเคไปดูข้างหลังกันหนึ่งสองสามป้าบ ว้าวดูนี่สิครับดูข้างหลังนี้สิ สุดยอดไปเลยครับมันไม่ทะลุนะฮะเพราะว่าเราเสริมแผ่นเซรามิกเข้าไปนะครับ ว้าวดูนี่สิดูซิมันจะไปถึงไหนนะฮะอ่าผมรู้สึกว่าผมจับได้เป็นแพ็คขึ้นมาเลยนะตรงนี้อ่า รู้สึกว่ามันจะมาตรงนี้นะฮะอันนี้เป็น buckshot อันนี้เป็น slug นะฮะ โอเคมาดูตรงนี้กัน buckshot ก็มาหยุดตรงนี้นะครับส่วน slug นะฮะผมคิดว่ามาหยุดประมาณตรงนี้นะครับแต่ผมไม่เห็นลูก slug มันเลยนะฮะ อ่านี่ครับผมคิดว่ามาหยุดตรงนี้มันก็เลยไม่สุดนะฮะก็เลยอีกเยอะอยู่นะครับกว่ามันจะสุดนะแต่ว่าแรงกระแทกก็ยังมหาศาลเหมือนเดิมนะฮะ ว้าวสุดยอดเลยในรอบนี้นะฮะผมก็จะเอามาวางไว้นะครับแล้วลองยิงด้วยปืนพกดูนะฮะนี่ก็เป็นกระดาษแพ็คใหม่นะครับลองยิงปืนพกดูนะฮะดูซิว่าจะทะลุไหมนะครับรอบแรกเรายิงแบบเพียวๆก่อนนะฮะยังไม่ต้องมีเซรามิกเสริมใดทั้งสิ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรอดูกันโอเคครับในรอบนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองยิงด้วยปืนพกขนาดเก้ามมดูนะครับกระสุนที่ผมใช้ก็จะเป็น Full Metal Jacket นะฮะหรือหัวทองแดงนั่นเองนะครับ โอเค ไปดูกัน ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะไปดูเป้าของเรากันเลย เอามาดูใกล้ๆกันสิครับเข้ามาแบบเล็กๆนิดเดียวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะแต่ดูข้างหลังครับ ว้าวโคตรน่ากลัวเลยดูสิครับมันทะลุบล็อกคอนกรีตด้วยนะฮะ ว้าวดูนั่นสิอ่าตอนผมยิงผมเห็นกระสุนมันไปชนกับดินข้างหลังด้วยนะครับแล้วก็เอากระดาษไปเสริมด้วยแผ่นเซรามิกแล้วนะครับด้วยเทปสีชมพูนะฮะโคตรจะน่ารักเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองยิงด้วยกระสุนขนาดเก้ามมดูนะฮะเป็นหัวทองแดงเหมือนเดิมนะครับ โอเค ไปดูกัน นัดหนึ่งต่ำไป โอเคไปดูใกล้ๆครับ
ไอ้หน้าหมี
นัดหนึ่งต่ำไป โอเคไหนมาดูชุดเกราะที่น่ารักของเราสิครับยิงเข้ามานัดแรกตรงนี้นะฮะผมกดต่ำไปนะครับอ่าแล้วผมก็ยิงซ้ำมาตรงนี้แล้วก็ตามด้วยลูกที่สามตรงนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูสองลูกนี้กันนะครับลูกนี้มันต่ำไปผมคิดว่าไม่น่าจะเหลือนะฮะโอเคแต่สองลูกนี้มีลุ้นครับโอเคไปดูกัน ดูข้างหลังกันนะฮะว้าวดูสิเรียบเลยครับสองลูกไม่ออกมานะฮะแต่ผมคิดว่าลูกที่ลงต่ำๆนะครับมันจะออกมาได้นะฮะว้าวจริงด้วยดูนี่เด็ <laughs> ดูกระสุนสิครับว้าวโคตรสวยเลยนะ <laughs> ในลำดับถัดไปนะฮะเรายิงด้วยกระสุนหัวทองแดงไปแล้วนะครับเป็น Full Metal Jacket มันไม่ทะลุนะฮะแต่รอบนี้เรายิงด้วยกระสุนหัวรูกันนะครับเป็นแจ็คเก็ต hollow point นะฮะ โอเคไปดูกันซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไปดูกัน ผมว่าผมเล็งต่ำไป เพื่อเป็นอันไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราลอง ของกระสุนลูกหัวตะกั่วนะฮะ เป็นลูกซ้อมนะครับ โอเค ไปดูกันเลย เป็นเดินไปดูพร้อมกันรอบเดียวครับดูว่าจะเป็นยังไงไปดูกัน ว้าว มีเศษกระเด็นกลับมาข้างหลังด้วย เพราะฉะนั้นแว่นตาสำคัญนะฮะ ว้าว ก็ ไปดูข้างหลังกันครับ ดูที่ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ว้าว ดูนี่สิครับ เรียบเลยนะฮะ ไม่มีอะไรผ่านออกมาได้เลยนะครับ ถือว่าสุดยอดไปเลยนะฮะ อ่า ก็ลูกซ้อมก็น่าจะเป็นสองอันนี้นะฮะ ส่วนสองอัน สองอันนี้นะครับ น่าจะเป็นอ่าลูกหัวรูนะฮะ ประมาณนั้นเลย โอเคครับ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบหรือได้ความรู้อะไรนะฮะ ก็กดไลค์ไว้ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ